เวลคัมทูNovel เจ็ด แนวทางการฝึก บลูเบล แน่นอนข้าย่อมอยากฟัง เมื่อผู้เป็นอาจารย์ได้ยินลูกศิษย์ของตนเองตอบกลับมาเช่นนั้น เขาก็พลันหยิบคริสตัลสีฟ้าขึ้นมาและถ่ายพลังปราณเข้าไป ส่งผลให้ที่บริเวณเบื้องหน้าปรากฏภาพบางอย่าง โหนี่มันคืออะไรงั้นหรือขอรับท่านอาจารย์ เด็กหนุ่มเอ่ยถามด้วยความสงสัยตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยพบอะไรแบบนี้จริงๆ นี่คือคริสตัลบันทึกภาพสิ่งประดิษฐ์สุดแสนสะดวกสบายของวิหารศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์จะอธิบายเรื่องราวต่างๆ และใช้มันแสดงภาพประกอบเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้เจ้า หลี่ไปกล่าว โอ้เป็นเช่นนั้นเองหรือขอรับถ้างั้นอาจารย์เชิญเล่า พูดจบ เย่หยุนซีก็เงียบเสียงลงและตั้งใจฟัง ฮ่าฮ่าฮ่าได้ได้เอาเป็นว่าอาจารย์จะเล่าอย่างรวบรัดและเข้าใจง่ายก็แล้วกัน หากรู้สึกสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามได้เลยไม่ต้องเกรงใจ ว่าแล้ว ผู้เป็นอาจารย์ก็เริ่มกล่าวอธิบายเรื่องราวต่างๆโดยไม่รอช้า นับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน เหล่าผู้ฝึกตนเผ่ามนุษย์บนโลกของพวกเราถูกแบ่งเป็นสองฝั่งเรื่อยมา หนึ่งคือพวกที่แอบอ้างตนว่าเป็นฝั่งธรรมะ ส่วนอีกหนึ่งคือพวกที่ถูกตราหน้าว่าเป็นฝั่งอธรรม ทั้งสองฝ่ายทำสงครามต่อสู้ห่ำหันและขัดแย้งกันมาอย่างช้านานเหตุเพราะพวกเขามีแนวคิดความเชื่อและสิ่งนับถือสิ่งที่แตกต่างกัน ฝ่ายธรรมะศรัทธาในเผ่าเทพสวรรค์ ฝ่ายอธรรมศรัทธาในเผ่าเทพปีศาจแห่งความตาย ถือ มนุษย์อย่างพวกเราเหตุใดต้องไปศรัทธาเผ่าพันธุ์เหล่านั้นด้วยล่ะขอรับ พวกเราใช้ชีวิตอย่างอิสระได้ไม่ใช่หรือไง เย่หยุนซีรู้สึกไม่เข้าใจในสิ่งที่อาจารย์เล่ามา หลี่ไปส่ายหน้า ไม่มีใครรู้เหตุผลหรอกนะว่าทำไมมนุษย์ถึงต้องศรัทธาทั้งสองเผ่าพันธุ์นี้ เนื่องจากมันไม่มีบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ แต่หากให้คาดเดาก็คงเป็นเพราะเหตุผลง่ายๆอย่างอีกฝ่ายแข็งแกร่งกว่าพวกเรา เจ้าหนูด้วยความฉลาดของเจ้าพอจะวิเคราะห์ได้หรือยังว่าทำไมข้าถึงบอกว่าการท่องเที่ยวอย่างอิสระนั้นเป็นไปได้ยาก เย่หยุนซีพยักหน้า ข้าเข้าใจแล้วขอรับท่านกำลังจะสื่อว่าในอนาคตข้าต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่บีบบังคับให้ต้องเลือกข้าง ยอดเยี่ยมมากเจ้าไม่ทำให้อาจารย์ต้องผิดหวัง หลี่ไปเผยรอยยิ้มอย่างพึงพอใจ แล้วท่านอาจารย์อยู่ฝั่งไหนขอรับ เด็กหนุ่มเอ่ยถาม เฮ้อเมื่อก่อนข้าอยู่ฝ่ายธรรมะทว่าตอนนี้ข้าเปรียบเสมือนคนที่ตายไปแล้ว ดังนั้นจึงไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใด ผู้เป็นอาจารย์ถอนหายใจจากนั้นกระดกน้ำเต้าสุรา ถ้างั้นหากข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆข้าควรเลือกฝ่ายไหนขอรับ เด็กหนุ่มถามอีกครา เรื่องนี้ข้าไม่อาจชี้แนะได้เจ้าต้องพิจารณาและตัดสินใจด้วยตนเองเมื่อถึงเวลานั้น แต่เจ้ายังไม่ต้องคิดให้มากความหรอก เพราะมันยังถือว่าไกลตัวมาก หลี่ไปตอบกลับก่อนจะยื่นแหวนสีเงินวงหนึ่งให้เย่หยุนซี เจ้าหนูรับไว้สิแหวนมิติวงนี้มีความสามารถในการปกปิดพลังของผู้สวมใส่ หากอีกฝ่ายไม่ใช่ระดับเซียนขึ้นไป ข้ารับรองได้เลยว่าจะไม่มีใครมองเห็นพลังของเจ้า ขอบคุณขอรับท่านอาจารย์ เย่หยุนซีกล่าวพลางผสานมือคาราวะ ก่อนจะรับแหวนมาสวมใส่อย่างฉับไว เพราะนี่มันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเขาจริงๆ หลี่ไปยกยิ้ม ไม่ปฏิเสธของจากผู้ใหญ่นับว่าเป็นสิ่งที่ดี เอาละเจ้าหนูหยุนซีพวกเรามาพูดถึงเรื่องจุดเด่นและแนวทางการฝึกฝนของเจ้ากันดีกว่า เย่หยุนซียิ้มพลางพยักหน้า ดีเลยขอรับพลังข้ากลับมาได้เจ็ดส่วนแล้วข้าพร้อมฝึกฝนเต็มที่ อืมดีดีงั้นมาเริ่มที่จุดเด่นกันก่อนเจ้าหนู เจ้ารู้หรือเปล่าว่าลมปราณธาตุน้ำแข็งมีจุดเด่นด้านใด เออ เรื่องการหนาวเย็นใช่หรือไม่ขอรับ เด็กหนุ่มถามกลับด้วยน้ำเสียงที่ฟังไม่ค่อยแน่ใจ หลี่ไปส่ายหน้า มันก็ใช่อยู่หรอกแต่ก็ไม่ได้มีเพียงเท่านั้นลมปราณธาตุน้ำแข็งนอกจากความหนาวเย็นแล้ว สิ่งที่มันทำได้ดีก็คือการหล่อหลอมวัตถุและสร้างผนึกหยุดการเคลื่อนไหวของเป้าหมาย ดังนั้น แนวทางการฝึกของเจ้าจะเน้นไปทางการหลอมสร้างกระบี่จำนวนมากและควบคุมมันให้ได้ ส่วนเรื่องกระบวนท่าและการร่ายรำกระบี่ยกไว้เป็นเรื่องรอง ข้าเข้าใจแล้วขอรับพวกเราเริ่มฝึกกันเลยดีหรือไม่ เย่หยุนซีรู้สึกตื่นเต้นเกินบรรยาย นี่คือสิ่งคือสิ่งที่เขาเฝ้ารอมานาน หลี่ไปหัวเราะขบขัน ถ้างั้นการฝึกแรก สร้างกระบี่น้ำแข็งสิบเล่มและคงสภาพมันให้นานที่สุดเท่าที่เจ้าจะทำได้ เย่หยุนซีมิได้อิดออดแต่อย่างใด เมื่อได้รับคำสั่งเขาก็ลุกขึ้นจากพื้นและเริ่มใช้พลังปราณหลอมสร้างกระบี่น้ำแข็งอย่างกระตือรือร้นในทันที ภาพนี้ทำให้ผู้เป็นอาจารย์อย่างหลี่ไปพึงพอใจเอามากๆ โบราณกล่าวว่าคนธรรมดาแพ้คอนมีพรสวรรค์คอนมีพรสวรรค์แพ้คอนมีความพยายาม แต่หากมีผู้ใดมีทั้งพรสวรรค์และความพยายาม คนผู้นั้นย่อมต้องโดดเด่นเป็นเลิศอย่างไม่ต้องสงสัย เขาพูดขึ้นในใจจากนั้นหันหลังเดินไปนั่งใต้ร่มไม้ใหญ่เฝ้าดูลูกศิษย์ของตนเองฝึกฝนอย่างไม่ละสายตา ถ้าหากเกิดปัญหาเขาจะได้เข้าไปช่วยเหลือได้ทัน แปด ลงเขา บลูเบล นับจากวันนั้นเป็นต้นมา เย่หยุนซีก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการหลอมสร้างกระบี่น้ำแข็งและควบคุมมัน ซึ่งด้วยพรสวรรค์ฟ้าประทานเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นเขาก็สามารถสร้างและควบคุมกระบี่น้ำแข็งสิบเล่มได้อย่างอิสระและเป็นไปตามเป้าหมายที่ท่านอาจารย์วางไว้ ดดีมากๆ การฝึกขั้นต่อไปสร้างกระบี่น้ำแข็งและควบคุมมันให้ได้มากที่สุด จำกัดเวลาสามเดือน เซียนกระบี่เมาไม้ออกคำสั่งพลางยิ้มเจือน แต่ในใจกลับรู้สึกหวาดสะพรึงในความสามารถการพัฒนาตนเองของเย่หยุนซีเป็นอย่างมาก รับทราบแล้วขอรับ เด็กหนุ่มตอบกลับก่อนจะเริ่มฝึกฝนต่ออย่างกระตือรือร้นและไม่รู้จักเบื่อหน่าย หลังจากวันเวลาผันผ่านไปสามเดือนตามเป้าหมายเย่หยุนซีก็สามารถสร้างและควบคุมกระบี่ได้ถึงหนึ่งร้อยเล่มด้วยกันผลลัพธ์อันนี้ทำเอาเซียนกระบี่เมาไม้ผู้เป็นอาจารย์ถึงกับหัวใจเต้นถี่กระชั้น เพราะต้องบอกก่อนนะว่าแม้แต่อัจฉริยะรุ่นเดียวกันในดินแดนระดับสูงก็ยังไม่เคยมีใครใช้พลังปราณหลอมสร้างและควบคุมศาสตราได้มากมายเท่าเย่หยุนซีศิษย์ของเขา ท่านอาจารย์ยังต้องให้ข้าเพิ่มจำนวนอีกหรือเปล่าขอรับ เด็กหนุ่มเอ่ยถาม เออ พอแล้วละละ หลี่ไปตอบกลับเพียงสั้นๆสำหรับระดับของเย่หยุนซีกระบี่ร้อยเล่มนับว่ามากเกินไปด้วยซ้ำ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเพิ่มจำนวนในตอนนี้ โอ้งั้นเราจะเรียนอะไรกันต่อดีขอรับท่านอาจารย์ เย่หยุนซีถามขึ้นอีกครั้งพร้อมทั้งสลายกระบี่นับร้อยเล่มทิ้งไป หา เจ้าฝึกหนักทุกวี่ทุกวันไม่คิดจะพักหรือไปเที่ยวเล่นเหมือนเด็กคนอื่นบ้างหรืออย่างไร เซียนกระบี่เมาหมายถามอย่างเหนื่อยหน่าย เจ้าเด็กคนนี้มันจะบ้าการฝึกฝนอะไรขนาดนั้น เย่หยุนซีส่ายศีรษะ ท่านอาจารย์ข้าไม่ชอบออกไปเที่ยวข้างนอกและไม่อยากใช้เวลาให้หมดไปกับเรื่องไร้สาระ เฮ้อเจ้าหนูดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างผิดไปนะ การฝึกฝนหาใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แต่เป็นเพียงหนึ่งในวิธีการหาแนวทางการใช้ชีวิตก็เท่านั้น ถึงแม้ว่ามันจะสำคัญแต่การหาประสบการณ์และผ่อนคลายเองเองก็จำเป็นสำหรับเจ้า หลี่ไปกล่าวพลางเดินเข้ามาลูบศีรษะเด็กหนุ่มผู้เป็นศิษย์ ทางฝั่งเย่หยุนซีเมื่อได้ยินก็พลันพยักหน้าราวกับกระจ่างในคำกล่าวทั้งหมดนั้น ข้าเข้าใจแล้วขอรับท่านอาจารย์ ที่ท่านพูดมาทั้งหมดก็เพื่อให้ข้าออกไปเปิดโลกทัศน์และผ่อนคลายตนเองบ้างใช่หรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่าสมแล้วที่เป็นศิษย์ของข้า หัวไวใช้ได้ในเมื่อรู้เช่นนี้แล้วก็ไปเถอะ ด้วยพลังและความสามารถของเจ้าตอนนี้คงไม่ต้องเกรงกลัวสัตว์อสูรในตอนลงจากภูเขา หลี่ไปหัวเราะร่าพลางกล่าวถึงแม้เย่หยุนซีจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฝึกหลอมสร้างและควบคุมกระบี่ แต่พลังของเขากลับเพิ่มขึ้นอีกสองขั้น กลายเป็นระดับก่อกำเนิดขั้นที่เจ็ดซึ่งเทียบเท่าอัจฉริยะรุ่นเยาว์ระดับกลางของดินแดนแห่งนี้ ถ้างั้นข้าไปก่อนนะขอรับท่านอาจารย์ เย่หยุนซีผสานมือคาราวะก่อนจะหันหลังเดินลงเขากลับจวนแม่ทัพประจิมเพื่อเตรียมตัวออกไปเที่ยวในเมืองใหญ่ ทว่าทันทีที่เด็กหนุ่มลงมาถึงตีนเขา พ่อบ้านเหวินคนเดิมก็ปรากฏตัวขึ้นมาที่เบื้องหน้า นายน้อยขอรับนายท่านเรียกหาดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องสำคัญ ชายวัยกลางคนกล่าวรายงานอย่างจริงจัง เย่หยุนซีเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ตรงไปยังห้องทำงานของแม่ทัพประจิมในทันที ซึ่งเมื่อมาถึงสิ่งที่เขาเห็นก็คือแม่ทัพประจิมเย่ชิงหยางที่กำลังนั่งกุมขมับ ถึงกับส่งพ่อบ้านเหมือนไปรอลูกที่ตีนเขา ท่านพ่อมีอะไรเร่งด่วนหรือเปล่าขอรับ เด็กหนุ่มเอ่ยถาม เย่ชิงหยางเมื่อได้ยินก็หันขวับไปทางบุตรชายแล้วพยักหน้า ย่อมต้องมีเรื่องเร่งด่วนอย่างที่ลูกกว่า แถมยังเป็นเรื่องเร่งด่วนที่อาจจะทำให้ลูกตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก แล้วรายละเอียดละขอรับ เย่หยุนซีเดินไปนั่งที่เก้าอี้ด้านหน้าของบิดาและเอ่ยถามอีกครั้ง เย่ชิงหยางทำสีหน้าจริงจัง เมื่อเดือนก่อนพ่อได้ไปเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิที่วัง ซึ่งพระองค์ได้รับสั่งให้พ่อสร้างตำหนักขึ้นที่จวนของพวกเรา หา ไปชีอุทานราวกับคิดอะไรได้บางอย่าง สร้างตำหนัก เกี่ยวข้องกับลูก หรือว่า เด็กหนุ่มหันไปหาบิดาแววตาฉายแววสั่นสะท้าน เย่ชิงหยางถอนหายใจยาวโดยพลัน เฮอเป็นอย่างที่ลูกคิดตำหนักที่จะสร้างใหม่นี้คือเรือนหอของเจ้ากับองค์หญิงหยุนฉางเยว่ เย่หยุนซีทำสีหน้าเยเก ไม่จริงน่าลูกก็นึกว่าองค์จักรพรรดิจะคงสถานะคู่มั่นเอาไว้อย่างนี้ แล้วค่อยถอนมั่นทีหลังเสียอีก เหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ไปได้ หือ ลูกไม่อยากแต่งงานกันองค์หญิงงั้นหรือ ผู้เป็นบิดาเอ่ยถามด้วยวยอความสงสัย เย่หยุนซีส่ายศีรษะพลางถอนหายใจ เจ้าหญิงหยุนฉางเยว่ถือเป็นยอดสตรีที่มีทั้งความงดงามและพรสวรรค์ลึกล้ำเกินบรรยาย หากได้แต่งงานกับนางย่อมถือเป็นโชคดีของลูกอย่างไม่ต้องสงสัย เพียงแต่ลูกสังหรณ์ใจว่าการแต่งงานครั้งนี้อาจจะสร้างความวุ่นวายครั้งใหญ่ให้กับพวกเรา เมื่อได้ยินคำกล่าวนี้เย่ชิงหยางก็เผยรอยยิ้มบาง วุ่นวายจากพวกประจบประแจงวุ่นวายจากขัวอำนาจอื่นที่จับตามอง และวุ่นวายกันเองในจวนแม่ทัพการยุ่งเกี่ยวกับราชวงศ์มากเกินไปย่อมนำพาความวุ่นวายทั้งสามอย่างนี้เข้ามา แต่ว่านะซีเออเดิมทีเรื่องจำพวกนี้ก็อยู่กับพวกเรามานานแล้ว ดังนั้นหากลูกอยากจะแต่งงานกับองค์หญิงก็แต่งไปเถอะ แต่ถ้าหากไม่อยากแต่งพวกเราค่อยปรึกษาหาทางออกในเรื่องนี้กัน สิ้นสุดคำกล่าวนั้นเย่หยุนซีก็พลันรู้สึกซาบซึ้งใจขึ้นมาในทันที ตัวเขาช่างโชคดีมากจริงๆที่ถูกทั้งสองเก็บมาเลี้ยง แถมยังมอบความรักให้ราวกับลูกในไส้ เก้า ออกจากบ้านในรอบปีบลูเบล การสนทนาระหว่างพ่อลูกดำเนินไปพักใหญ่ เมื่อเวลาผ่านไปอีกหนึ่งชั่วยาม เย่หยุนซีก็เดินออกมาจากห้องทำงานของบิดาพลางถอนหายใจยาวอย่างเหนื่อยหน่าย เพราะนอกจากเรื่องการสร้างเรือนหอแล้ว เขายังได้รับรู้อีกว่าในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเจ้าหญิงหยุนฉางเยว่จะมาอาศัยอยู่ที่จวนแม่ทัพประจิมตามธรรมเนียมปฏิบัติคู่หมายของจักรวรรดิเมฆคราม เฮอพอลงเขามาก็เจอเรื่องยุ่งยากเลยแอฮะ ถ้าหากองค์หญิงมาอยู่ที่นี่แล้วข้าจะฝึกฝนได้อย่างไรกัน เด็กหนุ่มบ่นพึมพำกับตัวเองจากนั้นเขาก็เลือกเดินออกจากจวนไปเที่ยวเล่นตามที่ได้ตกลงกับผู้เป็นอาจารย์ ใช้เวลาไม่นานนัก เย่หยุนซีก็มาถึงตลาดใหญ่ใจกลางจักรวรรดิซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่มาค้าขายและจับจ่ายใช้สอยกันอย่างคับคั่ง โหไม่ได้ออกมาเสียนานคิดไม่ถึงว่าด้านนอกจะครึกครื้นขนาดนี้ พูดจบ เย่หยุนซีเดินเที่ยวเล่นราวกับเด็กหนุ่มธรรมดาสามัญ จนกระทั่งมาถึงร้านอาหารสุดหรูหราแห่งหนึ่ง เขาจึงหยุดชะงักฝีเท้าและเงยหน้ามองชื่อร้านด้วยความสนใจ ภัตตาคารวสันต์จันทรางั้นหรือ ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วว่าอาหารอร่อยมาก แต่ข้ายังไม่เคยเข้าไปลองสักครั้ง เย่หยุนซีบ่นพึมพำก่อนจะตัดสินใจก้าวเข้าร้านและลองสั่งอาหารมาลิ้มรสในทันที ซึ่งมันเป็นเวลาเดียวกับที่เสียงเพลงพิณอันไพเราะดังขึ้นมาจากเวทีกลางร้าน เย่หยุนซีเมื่อได้ยินก็ลุกขึ้นเดินตามเสียงนั้น สิ่งที่เขาพบเห็นคือหญิงงามล่มเมืองอภรฟ้ากำลังจรดปลายนิ้วบรรเลงพิณอย่างพริ้วไหวและมีเสน่ห์ราวกับเทพธิดาแห่งดนตรีลงมาจุติก็ไม่ปาน อาจเสียงพิณของแม่นางหลิงจีแห่งนิกายท่วงทำนองสวรรค์ช่างไพเราะสมคำล่ำลือยิ่งนัก ใช่ใช่สมแล้วที่เป็นถึงยอดสตรีที่ทั้งงดงามและมากพรสวรรค์เคียงคู่กับเจ้าหญิงหยุนฉางเยว่ของพวกเรา เฮอพูดถึงเจ้าหญิงหยุนฉางเยว่ข้าไม่คิดเลยว่าท่านจะต้องแต่งงานกับคนไร้ประโยชน์แห่งจวนแม่ทัพประจิมคนนั้นจริงๆ ชูเจ้าคนปากเสียกล้าวิจารณ์ราชโองการขององค์จักรพรรดิเจ้าอยากจะโดนประหารนักหรือไงกัน หลังสิ้นสุดการบรรเลงบทสนทนาของแขกในร้านก็กลายเป็นหลากหลาย พวกเขาเอ่ยชื่นชมแม่นางหลิงจีด้วยความหลงใหล แต่ในตอนท้ายกลับวกวนมาวิจารณ์เรื่องการแต่งงานของเย่หยุนซีซะอย่างนั้น เฮอนี่แหละนะข้าถึงไม่อยากออกจากบ้าน ช่างเถอะเถอะพวกเขาคงจะลืมหน้าตาข้าไปแล้วถึงได้กล้าวิจารณ์ระยะเผาขนเช่นนี้ เด็กหนุ่มกล่าวอย่างปรงๆก่อนจะหันหลังเดินกลับไปที่โต๊ะของตนเองในทันที แต่เมื่อมาถึง เย่หยุนซีก็ได้พบว่าโต๊ะของเขาตอนนี้มีเหล่าชายฉกรรจ์ในชุดอาภรณ์สีดำลายแดงกำลังนั่งดื่มกินกันอย่างสำราญใจ ขออภัยคุณชายคนพวกนี้เป็นศิษย์ของนิกายบรรพตโลหิต ตัวข้ามิอาจห้ามปรามหรือล่วงเกินพวกเขาได้จริงๆขอรับ พนักงานรีบวิ่งมาหาเด็กหนุ่มแล้วเอ่ยปากขอโทษอย่างสุภาพ ไม่เป็นไรไรอย่าคิดมากเอาไว้ข้าค่อยมากินวันหลัง พูดจบ เขาก็เดินออกจากร้านไปทั้งอย่างนั้น นิกายบรรพตโลหิตวังหยาดพิรุณนิกายเทพสุริยันและนิกายท่วงทำนองสวรรค์ทั้งสี่ขุมกำลังล้วนเป็นนิกายชั้นนำที่เย่หยุนซีไม่ควรจะมีปัญหาในตอนนี้ เฮอช่างเถอะเถอะข้าไปร้านอาหารนอกเมืองที่ท่านพ่อพาไปกินบ่อยๆก็ได้ เด็กหนุ่มตัดสินใจเดินออกจากเมืองใหญ่ไปยังหมู่บ้านเล็กๆซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายป่า จากนั้นตรงไปที่ร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ใกล้ลำธาร อ้าวนายน้อยเย่ไม่ได้พบเจอกันนานสบายดีหรือไม่ ทันทีที่มาถึง ชายวัยกลางคนเจ้าของร้านก็เอ่ยปากทักทาย เย่หยุนซีเผยรอยยิ้มแล้วตอบกลับไป สบายดีขอรับท่านลุงหลิวแต่ทว่าตอนนี้ข้าหิวข้าวเอามากๆ ฮ่าฮ่าฮ่าถ้างั้นก็เชิญนั่งก่อนเถอะเดี๋ยวตาแก่ผู้นี้จะทำอาหารชุดพิเศษให้กับท่าน ชายวัยกลางคนหรือหลิวชวนกล่าวพลางหัวเราะอย่างขบขัน ก่อนจะหันหลังเข้าครัวโดยไม่รอช้า ในเวลาต่อมา ที่โต๊ะเบื้องหน้าของเด็กหนุ่มก็เต็มไปด้วยอาหารที่มีกลิ่นหอมไม่ต่างจากภัตตาคารเลยสักนิด ว้าวยังน่ากินเหมือนเดิมเลยนะขอรับ เย่หยุนซีกล่าวชมเชย พร้อมทั้งเริ่มทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อย ทางด้านหลิวฉวนเมื่อเห็นภาพนี้ก็หัวเราะร่าและปล่อยให้ผู้เป็นนายน้อยดื่มกินตามอัธยาศัย ส่วนตัวของเขาก็เดินไปนั่งดื่มสุราสนทนากับสหายตามประสาชายชราวัยเกษียณ แต่ทว่าหลังจากนั้นเพียงไม่ถึงครึ่งก้านธูปจู่ๆภายในป่าก็พลันเกิดเสียงอึกทึกครึกโครมเกิดขึ้น จนทำให้เด็กหนุ่มต้องหยุดชะงักการกินและหันขวับไปมองด้วยความสงสัย ตูมตูมตูม เกิดอะไรขึ้น นั่นเสียงอะไร หลิวฉวนและสหายอุทานอย่างตื่นตระหนก น่าจะเป็นผู้ฝึกตนสู้กับสัตว์อสูร หรือไม่ก็ผู้ฝึกตนสู้กันเอง เย่หยุนซีกล่าวเพื่อไขความกระจ่าง เขาลุกขึ้นอย่างฉับพลันวางเงินเอาไว้บนโต๊ะและวิ่งเข้าป่าไปถึงแม้พวกหลิวฉวนจะพยายามตะโกนห้ามแต่ก็ไม่ทันการ เนื่องจากเย่หยุนซีรวดเร็วมากเร็วเสียจนคนธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเขาเห็นเพียงเงาลางๆเท่านั้น อะ ไม่ได้การการข้าต้องรีบไปรายงานเรื่องนี้กับแม่ทัพเย่เดี๋ยวนี้ หลิวฉวนเมื่อได้สติได้ก็รีบวิ่งตรงเข้าเมืองอย่างตื่นตระหนกในทันที ส่วนทางฝั่งของเย่หยุนซีหลังจากที่เข้าป่ามาเขาก็พุ่งทะยานไปตามกิ่งไม้ด้วยทักษะย่างก้าวเร้นลับ จนกระทั่งได้พบกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน อย่างที่คิดเป็นผู้ฝึกตนปะทะกัน เด็กหนุ่มหยุดชะงักฝีเท้าและเฝ้าดูอยู่ห่างๆสิ่งที่เขาเห็นคือกลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดสีดำลายแดงกำลังไล่ต้อนหญิงงามอาภรณ์ฟ้าที่สภาพไม่สู้ดีนัก ถือนั่นมันศิษย์ของนิกายบรรพตโลหิตเมื่อตอนนั้น ส่วนอีกฝั่งก็คือแม่นางหลิงจียอดอัจฉริยะแห่งนิกายท่วงทำนองสวรรค์ เมื่อเห็นหน้าตาของทั้งสองฝ่ายเย่หยุนซีก็พลันดวงตาเบิกกว้าง นิกายบรรพตโลหิตคิดจะเปิดสงครามกับนิกายท่วงทำนองสวรรค์หรืออย่างไร ถึงได้ไปยุ่งกับหญิงสาวผู้ที่มีสถานะเป็นถึงบุตรีของผู้นำนิกายเช่นนี้ สิบ ช่วยเหลือ บลูเบล เย่หยุนซียังคงรักษาระยะห่างและเฝ้าสังเกตการทั้งสองฝ่ายโดยไม่ปล่อยคาดสายตา เหตุที่เขาไม่เข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวตอนนี้ก็เพราะว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งเกินกว่าที่จะเปิดฉากปะทะตรงๆได้ ดังนั้นจึงต้องวางแผนการให้รอบคอบเพื่อความปลอดภัยของตนเองและหญิงสาว แต่ทว่าในขณะที่เขากำลังครุ่นคิดหาวิธีการช่วยเหลืออยู่นั้น เสียงของเทพธิดาเซียนเหยาก็พลันดังขึ้นมา เด็กน้อยพวกมันทุกคนมีตบะอยู่ระดับหลอมรวมลมปราณขั้นที่เจ็ดส่วนหญิงสาวที่ถูกทำร้ายอยู่ในระดับหลอมรวมลมปราณขั้นที่เก้าซึ่งถือว่าสูงกว่ามากแต่ที่นางเสียเปรียบเช่นนี้ก็เพราะถูกพิษสลายปราณซึ่งผลของมันทำให้เส้นลมปราณเสียหายอย่างหนักจนอาจจะใช้การไม่ได้ หากเจ้าอยากช่วยเหลือนางจริงๆก็ต้องรีบหน่อยไม่เช่นนั้นอาจจะสายเกินไป หาแล้วข้าควรจะใช้วิธีใดล่ะขอรับเย่หยุนซีเอ่ยถามด้วยพลังที่ห่างชั้นกันขนาดนี้เขาไม่มีความมั่นใจเลยสักนิดว่าจะสามารถช่วยเหลือหญิงงามจากเงื้อมมือของชายฉกรรจ์เหล่านั้นได้ เฮ้อเด็กน้อยบางทีเจ้าก็คิดมากเกินไปจริงอยู่ที่ตอนนี้เจ้ามิอาจจะสู้พวกมันได้แต่ถ้าแค่ตบตาแล้วพาคนหนีก็น่าจะทำได้ไม่ยากไม่ใช่หรือเทพธิดาเซียนเหยาเสนอแนวทาง จริงด้วยทำไมข้าถึงคิดไม่ได้กันเย่หยุนซีอุทานออกมาจากนั้นก็พลันเริ่มแผนการของตนเองทันที ส่วนสถานการณ์ของอีกฝั่งในเวลานี้หญิงงามแห่งนิกายท่วงทำนองสวรรค์หลิงจีกำลังถูกเหล่าชายฉกรรจ์แห่งนิกายบรรพตโลหิตไล่ต้อนอย่างหนักจนกระทั่งมาถึงยังบริเวณริมหน้าผาสูงชัน แม่นางหลิงจียอมแพ้แล้วไปกับพวกเราจะดีกว่านายท่านของพวกข้ามียาถอนพิษที่จะช่วยเหลือท่านได้ชายที่ดูจะเป็นหัวหน้ากลุ่มสยายยิ้มน่ารังเกียจพลางกล่าวโน้มน้าวใจ อึกเจ้าพวกคนไร้ยางอายถึงวันนี้ข้าจะตายก็ไม่ยอมตกเป็นของเจ้าสารเลวนั่นหลิงจีกล่าวอย่างเดือดดาลสองเท้าก้าวถอยเตรียมกระโดดลงหน้าผาสายตาไร้ซึ่งความลังเลใจ บัดซบรีบจับนางไว้เมื่อเห็นอีกฝ่ายเอาจริงชายผู้เป็นหัวหน้าจึงรีบออกคำสั่งอย่างฉับพลันเหล่าลูกน้องที่มากับมันจึงพุ่งพรวดเข้าไปหาหญิงงามโดยไม่รอช้าแต่ทว่ากลับไม่ทันการเนื่องจากทันทีที่เหล่าชายฉกรรจ์เคลื่อนไหวหลิงจีก็พลันกระโดดลงหน้าผาราวกับไม่หวาดหวั่นต่อความตาย ไม่นะไม่เหล่าชายฉกรรจ์อุทานอย่างสิ้นหวังในเสี้ยวพริบตานั้นกระบี่น้ำแข็งปริศนาจำนวนมากจู่ๆก็พุ่งเข้าโจมตีพวกมันจากกรอบทิศทางซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เงาร่างของเด็กหนุ่มพุ่งทะยานลงหน้าผาด้วยความเร็วราวสายอัศนี เพลงลงลงเกิดอะไรขึ้นหลังจากป้องกันกระบี่น้ำแข็งจนหมดเหล่าศิษย์ของนิกายบรรพตโลหิตพากันกวาดสายตามองไปทั่วทั้งบริเวณเพื่อหาคนโจมตีทว่ากลับพบเจอเพียงต้นไม้ใบหญ้า ไม่ว่ามันจะเป็นใครรีบตามมาหาแล้วปิดปากมันซะ ชายที่ผู้เป็นหัวหน้าตวาดลั่นป่าเหล่าลูกน้องเมื่อได้ยินก็พากันแยกย้ายทำตามคำสั่งโดยมิได้รู้เลยว่าคนที่โจมตีพวกมันเพิ่งจะกระโจนลงหน้าผาตามหญิงงามไปเมื่อไม่กี่อึดใจที่ผ่านมานี้ จุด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 ตัดกลับมาทางฝั่งของเย่หยุนซีหลังจากพุ่งตัวดิ่งลงหน้าผาอยู่นานในที่สุดเขาก็สามารถคว้าร่างของหญิงงามที่อยู่ในสภาวะสลบสลายเอาไว้ได้ เฮอให้ตายเถอะเจ้าจะรีบร้อนฆ่าตัวตายไปไหนกันเด็กหนุ่มบ่นอุบอิบออกมาเช่นนั้นก่อนจะสร้างกระบี่น้ำแข็งหนึ่งเล่มและขี่มันลงไปด้านล่างของหน้าผาด้วยทักษะควบคุมกระบี่บิน ซึ่งเมื่อมาถึงพื้นดินเย่หยุนซีก็หาสถานที่เหมาะๆและวางร่างงามในอ้อมแขนลงอย่างอ่อนโยนเพื่อไม่ให้กระทบต่ออาหารบาดเจ็บของนาง ท่านเทพธิดาข้าควรทำอย่างไรต่อไปขอรับเย่หยุนซีทำสมาธิเข้าไปในทะเลจิตวิญญาณแล้วเอ่ยถาม ร่างกายของนางเต็มไปด้วยพิษสลายปราณ แถมเส้นลมปราณตอนนี้ยังเสียหายหนักเอามากๆโชคดียิ่งนักที่เจ้าช่วยนางเอาไว้ได้ทัน สิ้นสุดกล่าวนั้นแสงสีขาวดำของหอคอยหยินหยางก็พลันเปล่งประกายเจิดจ้า ส่งผลให้บริเวณฝ่ามือของเด็กหนุ่มปรากฏเม็ดยาสองเม็ดแผ่กลิ่นอายลึกล้ำ เม็ดยาสีดำคือเม็ดยาล้างไขกระดูกสรรพคุณของมันคือล้างพิษได้ทุกชนิด ส่วนเม็ดยาสีขาวจะช่วยในการฟื้นฟูเส้นลมปราณ ส่วนวิธีใช้นั้นก็ง่ายมากให้นางกินเม็ดยาสีดำก่อนพอขับพิษออกมาจนหมดแล้วค่อยให้กินเม็ดยาสีขาว เย่หยุนซีเมื่อได้ยินก็ลืมตาขึ้นและทำตามคำแนะนำของเทพธิดาเซียนเหยาในทันที เขาค่อยๆใช้มือเปิดปากของหลิงจี ป้อนเม็ดยาสีดำเป็นอันดับแรกจากนั้นเฝ้าดูอาการอยู่ไม่ห่างกาย ใช้เวลาเพียงไม่กี่อึดใจใบหน้าของหลิงจีก็เริ่มบิดเบี้ยวเพราะความเจ็บปวดอันมากล้น เนื้อตัวของนางเริ่มหลั่งเหงื่อสีดำอมม่วงซึ่งส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน แน่นอน นี่คือพิษรวมไปถึงของเสียที่สะสมอยู่ในร่าง หลังจากผ่านไปอีกหนึ่งชั่วยาม ใบหน้าของนางก็กลับมาสงบอีกคราแถมพิษรวมไปถึงของเสียก็ยังถูกขับออกมาจากร่างกายจนหมดสิ้น เย่หยุนซีเมื่อเห็นภาพนี้ก็รู้สึกละอายใจขึ้นมา เพราะด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อของนาง มันทำให้เขาเห็นรูปร่างทรวดทรงอันมีเสน่ห์และเย้ายวนโดยมิได้ตั้งใจ เออ นี่คือควรจะป้อนยาสีขาวเลยหรือไม่ เด็กหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูประหม่า แต่ทว่าทันใดนั้นเสียงของเทพธิดาเซียนเหยาก็ดังขึ้นว่า พานางไปอาบน้ำซะ เวลคัมทูNovel สิบเอ็ด กลับจวน บลูเบล พานางไปอาบน้ำ คำพูดนี้ของเทพธิดาเซียนเหยาทำเอาเย่หยุนซีถึงกับหน้าแดงระเรื่อราวกับลูกตำลึงสุกก็ไม่ปาน แถมยังกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่หลิงจีเป็นถึงผู้ฝึกตนระดับหลอมรวมขั้นที่เก้าแถมยังรักศักดิ์ศรีเอามากๆสังเกตได้จากที่นางยอมตายแทนที่จะยอมสยบให้กับศิษย์ของนิกายบรรพตโลหิต ถึงแม้เด็กหนุ่มจะช่วยเหลือชีวิตนางเอาไว้ แต่หากต้องล่วงเกินขนาดปานนั้น ก็เกรงว่านางอาจจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟและไล่สังหารเขา เฮ้อเจ้าอย่าปอดแหกนักเลยหน้าที่ข้าบอกให้พานางไปอาบน้ำก็เพราะป้องกันไม่ให้พิษซึมเข้าผิวหนังอีกครั้ง แล้วก็อีกอย่างการช่วยเหลือนางถึงกับต้องแลกด้วยโอสถล้ำค่าระดับเซียนถึงสองเม็ดถ้านางไม่รู้จักบุญคุณขนาดนั้นข้าจะเป็นสังหารนางเอง เทพธิดาเซียนเหยายืนยัน เย่หยุนซีเมื่อได้ยินก็พลันพยักหน้า ก่อนจะอุ้มร่างของหลิงจีเดินไปที่น้ำตกซึ่งอยู่ไม่ไกลมาก จากนั้นค่อยๆปลดอาภรณ์ซึ่งเต็มไปด้วยคราบเหงื่อพิษของนางทิ้งไปและเริ่มชำระล้างร่างกายให้กับนางโดยไม่รอช้า ฟูใจเย็นใจเย็นไว้หยุนซีเจ้าทำได้น่าอย่ารนรานราน เด็กหนุ่มกล่าวย้ำเตือนสติของตนเอง พร้อมทั้งใช้ผ้าบางสีขาวลูบไล้ไปตามส่วนโค้งส่วนเว้าด้วยความอ่อนโยนและระมัดระวังเป็นอย่างมาก ต่อมาหลังจากชำระล้างร่างกายของหญิงงามจนเสร็จสิ้น เย่หยุนซีก็เรียกเสื้อคลุมสีขาวในแหวนมิติมาสวมให้กับนางและอุ้มกลับไปนอนที่เก่า เฮ้อให้ตายเถอะเกือบสติหลุดแล้วไหมล่ะ เย่หยุนซีกล่าวพลางยกมือขึ้นปาดเหงื่อบนใบหน้า ต้องยอมรับจริงๆว่าแม่นางหลิงจีผู้นี้มีรูปร่างที่ยั่วยวนเอามากๆโดยเฉพาะดอกบัวคู่งามที่ใหญ่เกินหน้าเกินตาหญิงสาววัยแรกรุ่นทั่วไป เมื่อมันผสานเข้ากับเอวข้อสะโพกผายและใบหน้าอันงดงามยาดเยิ้มฉายายอดสตรีจึงเป็นสิ่งที่นางคู่ควรจะได้รับอย่างแท้จริง เอาละสมควรจะทำขั้นตอนสุดท้ายได้แล้ว เย่หยุนซีหยิบยาเม็ดสีขาวจากแหวนมิติแล้วป้อนให้กับนางโดยไม่คิดรอช้า ก่อนที่เขาจะหาที่เหมาะนั่งพักสงบสติอารมณ์ของตนเองเพื่อไม่ให้คิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับสิ่งที่ได้เห็นมาพร้อมทั้งฟื้นฟูลมปราณ ตัดกลับไปทางฝั่งด้านบนหน้าผากันบ้าง บัดนี้เหล่าศิษย์ของนิกายบรรพตโลหิตได้หนีเตลิดกันไปหมดแล้ว เพราะพวกมันสังเกตเห็นกองทัพขนาดใหญ่กำลังตรงเข้ามาในป่า ซึ่งแน่นอนว่านี่คือกองทัพประจิมของเย่ชิงหยางอย่างไม่ต้องสงสัย ค้นหาให้ทั่ว ถ้าพบเบาะแสของซีเอ๋อเมื่อไรให้มาแจ้งข้าทันที เมื่อมาถึงเย่ชิงหยางก็บัญชาการทัพพร้อมกับควบม้าหาเบาะแสของบุตรชายอย่างเร่งร้อนราวกับคนบ้า เหล่าทหารใต้บังคับบัญชาเองก็กระจายกำลังไปทั่วทั้งป่าตามหาผู้เป็นนายน้อยทุกกระเบียดนิ้วเช่นกัน ใช้เวลาไม่นานพวกเขาก็พบเจอร่องรอยการต่อสู้และคราบเลือดที่ริมหน้าผา เย่ชิงหยางเมื่อเห็นภาพนี้ถึงกับดวงตาเบิกกว้างขึ้นมา เขาไม่รอช้ารีบกระโจนลงไปในทันที ซึ่งด้วยลมปราณระดับจักรพรรดิที่เขามี การบินจึงไม่ถือเป็นเรื่องที่ยากเย็นอะไร ชีเอ๋อลูกอยู่ไหน ผู้เป็นบิดาตะโกนเสียงดังกังวานไปทั่วทั้งหุบเขา ส่งผลให้เย่หยุนซีที่นั่งฟื้นฟูพลังต้องลุกขึ้นและขี่กระบี่บินไปตามต้นเสียงนั้น ท่านพ่อ เมื่อบินมาด้านหลังของเย่ชิงหยาง เย่หยุนซีตะโกนเรียกเพียงสั้นๆ ผู้เป็นบิดาเมื่อได้ยินก็รีบหันขวับไปหาบุตรชาย สายตากวาดมองไปทั่วร่างเพื่อสำรวจอาหารบาดเจ็บพลางเอ่ยถามว่า ลูกพ่อ ขอบคุณสวรรค์นี่ลูกบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ เย่หยุนซียกยิ้มบางในทันใด ท่านพ่อข้าไม่เป็นอะไรขอรับพวกเราไปพูดคุยกันด้านล่างดีกว่า เย่ชิงหยางพลันพยักหน้าจากนั้นสองพ่อลูกก็พากันบินลงไปยังก้นเหวบริเวณน้ำตกซึ่งห่างจากจุดที่หลิงจีสลบสลายไม่มาก และเป็นเย่หยุนซีที่เอ่ยปากเล่าเรื่องทั้งหมดให้บิดาฟังเกือบทุกอย่างโดยเก็บเรื่องเม็ดยาระดับเซียนสองเม็ดนั้นเอาไว้ตามคำสั่งของเทพธิดาเซียนเหยา สรุปก็คือลูกช่วยเหลือบุตรสาวของประมุขนิกายท่วงทำนองสวรรค์จากเงื้อมมือของศิษย์นิกายบรรพตโลหิตสินะ เฮอต่อไปอย่าทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้อีกเข้าใจไหม พ่อกับแม่เกือบจะหัวใจวายตายแล้วรู้หรือเปล่า เย่ชิงหยางกล่าวพลางถอนหายใจยาวอย่างเหนื่อยหน่าย ขออภัยจริงๆขอรับ ผู้เป็นบุตรชายก้มหัวยอมรับผิดแต่โดยดี เฮอเอาเถอะเถอะไหนไหนลูกก็ปลอดภัยแล้วไปอุ้มนางมาเถอะมาแล้วพวกเราจะได้กลับจวนกัน แม่ทัพเย่ชิงหยางกล่าวอย่างปรงๆ เออ ท่านพ่อลูกกว่าคงไม่เหมาะสมเท่าไรกระมังขอรับ ถือไม่เหมาะสมเช่นไร ในที่นี้ลูกเป็นคนเดียวที่เคยอุ้มนาง หากจะให้คนอื่นอุ้มเกรงว่าจะไม่เหมาะสมยิ่งกว่า เย่ชิงหยางทำสีหน้าไม่เข้าใจ เฮอลูกไม่ได้หมายความเรื่องอุ้มเสียหน่อยขอรับ ที่จะสื่อก็คือหากพานางกลับจวนแล้วมีคนเห็นนิกายบรรพตโลหิตกับขุมกำลังอื่นๆจะไม่จับตามองพวกเราหนักกว่าเดิมอย่างนั้นหรือ โอ้ที่แท้ก็กังวลเรื่องนี้ ถ้างั้นพ่อจะพาลูกและนางบินเหนือเมฆาเพื่อไม่ให้คนอื่นสังเกตเห็น ส่วนกองทัพประจิมพ่อจะมอบหมายให้พ่อบ้านเหวินเคลื่อนทัพกลับ แบบนี้นักปราชญ์น้อยของเราจะวางใจได้หรือยัง ตกลงตามนั้นขอรับ เย่หยุนซีรีบไปจัดแจงเสื้อผ้าอาภรณ์ของหญิงงามจนรัดกุม ก่อนจะอุ้มนางเดินไปหาบิดาในทันที ไปกันเถอะ เย่ชิงหยางกางม่านพลังปกคลุมร่างบุตรชายและหญิงสาวเอาไว้ จากนั้นพาบินขึ้นจากหุบเหวและใช้ความเร็วสูงสุดพาทั้งสองบินกลับจวนโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นอย่างที่เขาว่าจริงๆ